อะไรคะที่จะบอกว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือยัง ไม่ใช่รอยตีนกาที่อยู่บนใบหน้านะคะ แต่มันคือปัญญาที่อยู่ในสมองค่ะ คุณเคยเห็นคนที่ โตแล้ว อายุเยอะแล้ว สี่สิบปีแล้ว ขอเงินพ่อแม่ เมาเหล้า ทุกวัน อาละวาดทุกวัน ทำร้าย บุพการี ทำร้ายคนรอบข้าง ขอเงินหลาน งานการไม่ทำ ชีวิต ก็อยู่ใน กลุ่มอบายมุขคบเพื่อนนักเลง นี่ก็เป็นตัวบอกนะคะว่า อายุที่มาก ที่อยู่บนโลกก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเขาโต เพราะเขาถึงแม้ว่าเขาจะโตมากแค่ไหนอะ ตราบใดที่เขายังดูแลตัวเองไม่ได้ ดูแลครอบครัวไม่ได้อะ เขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ดี แต่กับบางคนนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะอายุ น้อยมาก แบบ แปดขวบ เก้าขวบอย่างเงี้ย เขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ เขา สามารถสร้างความสุขให้กับคนอื่นได้ อย่างเช่น คุณขุนเขาอย่างนี้นะคะ เขาอายุแค่ ยี่สิบ ปี นิดๆต้นๆ เขาก็ เรียนรู้ทางด้านจิตวิทยามาเนาะ แล้วก็แบบ มาอัด YouTube แล้วก็ให้ความรู้ผู้คน ให้ สติให้กำลังใจ ผู้คนได้ แล้วก็สร้างความสุขให้คนบางคนคิดฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย คือ คลิปของขุนเขาเนี่ยก็ช่วยให้ชีวิตเขาอะดีขึ้น แล้วก็ไม่คิดฆ่าตัวตาย ไม่อยาก คิดสั้น ก็ คือโตเมื่อนั้นน่ะ เมื่อ ไหร่ที่เรายังเอาแต่ใจตัวเองอยู่ ยังไม่สามารถพึ่งตัวเองได้ ไม่สามารถสร้างความสุขให้ผู้อื่นได้ แม้อายุเท่าไหร่ เราก็ยังเป็นเด็ก แต่เมื่อไหร่ที่เรา สร้างความสุข แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ค่ะ แม้ว่าอายุเท่าไหร่เราก็เป็นผู้ใหญ่ค่ะ